มาจากการเผาหญ้าแห้งและการลอบเผาเพื่อหาของป่าของชาวบ้าน ทางด้านสถานีควบคุมไฟป่าจังหวัดจันทบุรีก็เฝ้าระวังพื้นที่ป่าในอำเภอเขาสอยดาวและโป่งน้ำร้อนค่ะเนื่องจากอากาศช่วงนี้เอื้อต่อการเกิดไฟป่าโดยง่ายประกอบกับหลังเก็บเกี่ยวชาวไร่มักก็นิยมเผาเศษวัชพืชก็อาจจะทำให้เปลวไฟลุกลามไปทั่วบริเวณได้ค่ะ
ส่วนสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นอยู่โดยเฉพาะในภาคเหนือมีการพยากรณ์ว่าวันสองวันนี้จะลดลงอีกนะคะสำหรับอุณหภูมิค่ะซึ่งอากาศหนาวเย็นตามมาก็คือหมอกนั่นเองนะคะหลายพื้นที่หมอกหนาทำให้การจราจรนะคะโดยเฉพาะการจราจรทางอากาศเครื่องบินนั้นต้องล่าช้าไปหลายเที่ยวทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
โดยที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายมีหมอกหนาทัศนวิสัยในการมองเห็นเพียงแค่100 เมตรนะคะทำให้สายการบินนกแอร์ที่ลงจอดเที่ยวแรกเมื่อเวลา 8:45 น.ต้องเลื่อนลงจอดไปอีก1ชั่วโมงเป็นวันที่6ติดต่อกันอย่างไรก็ตามในช่วง 1-2 วันนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลงอีกด้วยค่ะเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดลำปางหมอกลงจัดส่งผลกระทบกับเครื่องบินที่ลงจอดวันละ3เที่ยวต้องล่าช้าไปแล้วกว่า15เที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ ส่วนที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนประสบภัยหนาวอย่างรุนแรงในรอบ10 ปียังคงถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาล่าสุดจังหวัดประกาศ51ตำบล575หมู่บ้านในอำเภอลี้ทุ่งหัวช้างบ้านโฮ่งป่าซางและอำเภอแม่ทาเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวแล้วค่ะ
ช่วงนี้ติดตามตู้ปนข่าว3กับคุณกฤษกันค่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันช่วงของฤดูกาลกันเลยนะครับแต่ว่าของตู้บอลข่าวสารเราเริ่มต้นกันด้วยฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับที่เกาะพะงันนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนั้นหลั่งไหลมาที่เกาะพะงันจำนวนมากนะครับแต่ปรากฏว่าช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่ผ่านมาคือช่วงปีใหม่กลับกลายเป็นว่ามีเรือหางยาวที่คอยรับส่งนักท่องเที่ยวแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือคนขับเรือเหล่านี้ไม่มีใบอนุญาตนะครับที่ผู้ประกอบการที่เกาะพะงันเขาก็เป็นห่วงว่าจะเกรงว่าเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวครับในช่วงเทศกาลฟูลมูนปาร์ตี้ซึ่งก็มีอยู่ทุกเดือนนะครับกิจกรรมเข้าดาวท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลจากทั่วโลกมาท่องเที่ยวกันจำนวนมากครับผู้ประกอบการท่องเที่ยวหวั่นว่าจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวหลังจากพบว่าเรือหางยาวนั้นแอบลักลอบวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวจากเกาะต่างๆมายังหาดริ้นท่ามกลางคลื่นและลมที่แรงโดยไม่มีเสื้อชูชีพให้กับนักท่องเที่ยวสวมใส่หากเกิดอุบัติเหตุเรือล่มกลางทะเลครับสำหรับบริเวณหาดริ้นถือว่าเป็นพื้นที่ห้ามเรือต่างๆเข้ามาจอดเพราะเกรงว่านักท่องเที่ยวจะมีอันตรายทางหน่วยงานของภาคธุรกิจก็ได้จัดโซนนิ่งในการจอดเรือที่เดียวโดยเฉพาะท่าเรือบ้านหาดริ้นเท่านั้นในขณะที่กลุ่มเรือหางยาวนั้นเป็นเรือผิดกฎหมายให้ปฏิบัติตามระเบียบจึงแอบนำนักท่องเที่ยวเข้ามาจอดรับส่งบริเวณชายหาดครับปัญหานี้ทางผู้ประกอบการเคยแจ้งกับหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีการแก้ไขก็เลยร้องเรียนฝากตู้ปนข่าวสารมาสะท้อนปัญหานี้เพราะหากเกิดอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุกับนักท่องเที่ยวก็จะส่งผลกระทบต่อภาคท่องเที่ยวของเกาะพะงันเป็นอย่างมากครับ ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับมีฝูงลิงนับพันตัวเลยนะครับดูภาพก็จำนวนมหาศาลเลยนะครับลิงเหล่านี้ครับเข้ามาในชุมชนในหมู่บ้านขโมยข้าวของต่างๆนะครับโดยเฉพาะอาหารครับอาหารไม่ว่าจะเป็นในบ้านเรือนหรือว่าตามร้านค้าที่เอาไว้จำหน่ายก็เอาไปนะครับชาวบ้านชุมชนแหลมฉบังเก่าหมู่ 3 ตำบล ทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับเดือดร้อนจากฝูงลิงแสมกว่าพันตัวที่ลงมาจากเขาหลังชุมชนหรือว่าเขาเรดาร์พร้อมทำลายข้าวของหรือหลังคาบ้านเรือนพังเสียหายครับรวมถึงอาละวาดหยิบฉวยสินค้าอาหารแห้งที่ชาวบ้านวางขายหนีไปด้วยชาวบ้านบอกว่าลิงแสมกลุ่มนี้มักจะลงจากเขามาหากินเป็นประจำครับไม่เป็นเวลาด้วยถ้าไม่เจออาหารก็รื้อค้นของของชาวบ้านกระจุยกระจายรวมไปถึงผักผลไม้ที่ปลูกไว้กำลังออกดอกออกผลก็ถูกลิงแสมกลุ่มนี้เก็บกินจนหมดบางตัวขึ้นไปขย่มหลังคาบ้านจนจานดาวเทียมบนหลังคาพังเลยครับ
ค่ะ หลังคาใช่ไหม มาทีเป็นร้อยตัวมากกระดูกแบบหลังคาไปแตกเลยนะ
เราติดจานดาวเทียมหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ไม่เกิน1 อาทิตย์ก็จะพังหมดนะครับ
อยากให้เทศบาลมาช่วยหน่อย ให้มาคุมกำเนิดมันอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเยอะมากเลยอ่ะ
อาละวาดคาดว่าเมื่อก่อนนั้นมีผู้ใจบุญนำอาหารไปให้กินครับก็เลยเคยตัวแต่หลังจากมีการปิดประตูทางขึ้นเขาก็เลยไม่มีใครเอาอาหารไปให้ลิงแสมก็ลงมาหากินในชุมชนสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาวิธีควบคุมจำนวนฝูงลิงแสมเพื่อให้กลับขึ้นไปอยู่บนเขาเช่นเดิมนะครับและควบคุมการขยายพันธุ์ด้วยปัญหาหนึ่งในการที่มีปัญหาเรื่องของลิงแสมมาบุกค้นหรือสิ่งของของชาวบ้านนะครับก็เป็นเพราะว่า จำนวนมีเพิ่มมากขึ้นและแหล่งอาหารนั้นมีไม่เพียงพอบางที่ครับอย่างเช่นที่ลพบุรีเองก็เจอปัญหานะครับอย่างที่วัดถ้ำตะโกพุทธโสภาตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งครับเจอปัญหานี้ครับเป็นปัญหาที่ลิงไปบุกค้นหรือสิ่งของของชาวบ้านเหมือนกันไปติดตามจากคุณชนะกันกลิ่นสะอาดครับ
ลิงแสมหลายร้อยตัวต้องแย่งกินอาหารเม็ดสำหรับสุนัขที่เจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกพุทธโสภาในตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีต้องหาซื้อมาให้กินเป็นอาหารแทนผักและผลไม้เนื่องจากในช่วงปีที่ผ่านมาลิงที่อยู่ในวัดได้ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนทำให้อาหารที่มีอยู่ตามธรรมชาติไม่เพียงพอปัญหาดังกล่าวทำให้ลิงบางส่วนต้องออกไปรื้อค้นอาหารตามบ้านเรือนที่อยู่โดยรอบบริเวณวัดโดยนางหลวนไผ่พรมเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ติดกับวัดบอกกับทีมข่าวว่าทางร้านจำเป็นต้องนำตะข่ายมาติดไว้เพื่อป้องกันลิงที่มักจะบุกเข้ามาขโมยอาหารภายในร้าน
มาทีไม่ใช่น้อยๆนะถ้ามันกัดกันเนี่ยมันวิ่งเป็นฝูงมาเลยขึ้นตุบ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 โดดโดดโดดโหวัดเวิร์ดมันทำลายหมดนะเนี่ยเห็นไหมกระบงกระเบื้องหรือ เรียกว่าวัดนี่สร้างอะไรที่สวยไม่ได้เลยอะ
สารวัตรหลังเก่าที่ได้รับความเสียหายนะครับเกิดจากฝีมือของลิงที่มีอยู่มากในพื้นที่ครับซึ่งทางวัดเองได้แก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการสร้างจุดที่ให้อาหารลิงไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลิงนะครับออกไปสร้างปัญหากับชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบครับ นอกจากนี้เจ้าอาวาสวัดยังฝากถึงชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่นำอาหารมาให้กับลิงให้มีการนำไปไว้ที่จุดให้อาหารเพื่อป้องกันไม่ให้ลิงออกจากพื้นที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนอกจากนี้อยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาแนวทางการช่วยเหลือฝูงลิงเหล่านี้
นะแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่จะบริจาคอาหารก็ นะตามศรัทธาของเรานะจะเป็นผักผลไม้นะแต่ถ้าเป็นอาหารสุนัขนะอาหารสุนัขหรือว่าอาหารเม็ดต่างๆเนี่ยเพราะว่าลิงกินได้หมดนะจะเป็นการเก็บไว้ได้นานหน่อย
หลังจากหน่วยงานราชการได้ลงพื้นที่พร้อมรับทราบปัญหาโดยเบื้องต้นจะเร่งหาวิธีช่วยเหลือพร้อมเร่งจัดสรรงบประมาณกับทางจังหวัด
ก็น่าจะเป็นในรูปของการคุมกำเนิดนะครับหรือจำกัดจำนวนไม่ให้มันแพร่ขยายพันธุ์เพิ่มมากกว่านี้ อาจจะมีการแยกฝูงแยกเหล่าของมัน
อย่างไรก็ตามทางวัดอยากให้ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญกับลิงในพื้นที่นี้ด้วยเนื่องจากวัดอยู่ไกลจากตัวเมืองประกอบกับประชาชนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่ามีฝูงลิงอยู่ที่นี่อีกแห่งเหมือนกับที่ศาลพระกาและพระปางสามยอดจึงอยากให้มีการเร่งช่วยเหลือและจัดหาอาหารให้ลิงแสมฝูงนี้เพื่อไม่ให้ลิงออกจากพื้นที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกต่อไป ณัฐวุฒิใจอุ่นถ่ายภาพชนะการกลิ่นสะอาดรายงาน
เคยลงไปทำข่าวติดตามปัญหานี้อยู่เหมือนกันนะครับว่าการจำกัดจำนวนหรือว่าการทำหมันลิงนั้นก็ยากครับเพราะว่าต้องจับตัวลิงมาแต่ว่าใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าสมมติจริงจังแล้วก็ทำอย่างกว้างขวางในพื้นที่ของจังหวัดนั้นก็น่าจะลดปริมาณของจำนวนลิงแสมได้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าครับไปดูปัญหาของชาวนนทบุรีเขาผ่านไปผ่านมาบอกว่าศาลาพักผู้โดยสารได้เวลามันพักแล้วนะครับเพราะมันเอียงกระเทเร่แบบนี้ต่อให้ใครมาเปลี่ยนนะครับ